สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายนะคะ ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้คุณยายมาทำคลิปแบ่งปันนะคะ วันนี้หลานสาวเปิดเรียนแล้ว คุณยายเลยมีเวลามาทำคลิปแบ่งปันนะคะ ท่านผู้ชมลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ส่งวันศุกร์นะคะ มีแต่ระบบโอน วันนี้จะเป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ นี่นะคะ คุณยายมาแบ่งปันส่งวันศุกร์นะคะ ขอคนรอน้องได้ ค่าส่งเหมา70 บาทนะคะ มีกระถางสี่อยู่กระถางเดียวนะคะนี่ ต้นนี้นะคะน่าจึ้งมาก ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องชื่อว่าสยามนฤมิตนะคะ คุณยายผ่าได้หลายชิ้นแต่ว่าน้องป้ายอยู่ต้นเดียวนะคะเนี่ย น้องอยู่ในกระถางสี่อยู่นะคะ มี2 ใบนะคะ แต่น้องป้ายสวยนะคะเนี่ย ลูกค้าท่านไหนยังไม่มีนะคะ วันนี้คุณยายมาแบ่งราคาเบาๆนะคะ เอาไปก็ไปอัพไซส์6ให้น้องน้องจะได้โตไว มีต้นเดียวนะคะที่เป็นป้ายนะคะ ต้นนี้200 บาทนะคะ สยามนฤมิต เมื่อก่อนราคาแรงมากสยามนฤมิต แม่พันธุ์คุณยายซื้อมาหลากหลายตังเลยนะคะเนี่ยผ่ามาได้ด่างป้ายอยู่ต้นเดียว เพราะว่าเขาบอกว่าทำยากมาก แล้วก็มาดูต้นที่สองนะคะนี่ ผ่าพร้อมกันนะคะ นี่ก็สยามนฤมิตนะคะ แต่น้องไม่ป้ายนะคะ แต่ว่าน้องใบนี้น้องสวยมากเลยเนี่ย เนี่ยคุณยายอัพไซส์6ให้น้องแล้วนะคะเนี่ย สยามนฤมิตนะคะเนี่ย แต่เป็นลุ้นนะคะ แต่ว่าไม่ป้ายน้องก็สวยนะคะเผื่อน้องจะป้ายมาตอนโตนะคะ ไม่แน่ไม่นอนนะคะบอนสี ต้นนี้100 บาทนะคะ อยู่ในกระถาง6นะคะเนี่ย แล้วก็มาดูต้นนี้พญาขอมดำนะคะ เนี่ยโตไปน้องก็สวยนะคะ มี2ต้นนะคะเนี่ย ต้นนี้น้องน่าจะยุบหัวไปแล้วขึ้นมาใหม่นะคะ พญาขอมดำอยู่ในกระถาง5ต้นนี้ก็100 บาทนะคะ แล้วก็มาต้นนี้ปิ่นมณีนะคะเนี่ย ปิ่นมณีน้องจะกัดตอนโตนะคะ น้องจะกัดสีตอนโตนะคะ เป็นแบบนี้นะคะเนี่ย ต้นนี้ก็100 บาทนะคะ ปิ่นมณีแล้วก็มาดูต้นนี้นะคะ เทพสายลุงหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เทพสายลุง ต้นนี้120 บาทนะคะ หน้าน้องสวย ไม่ค่อยมีใคร ทำละ แต่เมื่อก่อนน้องสวยมากเทพสายรุ้ง ต้นนี้กระถางนี้นะคะ มีชายชนกับ มณีล้อมเพชรหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ ฟอร์มกอเลยนะคะ กระถางนี้ก็120 บาทนะคะนี่นะคะ สนใจแคปหน้าจอนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนมีหมดแล้วก็ช่วยชมคลิปคุณยายกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ ต้นนี้ก็มณีล้อมเพชรนะคะหน้าสวยมากเนี่ย นี่นะคะ อยู่ในกระถาง6นะคะนี่ ไซส์เป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะ ต้นนี้ก็120 บาทนะคะ แล้วก็มาดูต้นนี้ ต้นนี้ศิลาแผงนะคะเนี่ย น้องจะแผงด่างเหลืองๆขาวๆนะคะ มี2ต้นกับอะไรอีกไม่รู้ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็120 บาทนะคะ ต้นนี้ฟอร์มกอนะคะกำปั่นทอง น้องเหลืองทองมาทุกใบเลยนะคะเนี่ย ในกระถาง6มี2ต้นนะคะ กำปั่นทอง ต้นนี้ก็120 บาท ต้นนี้นะคะธาตุบางแก้วหน้าม่วงนะคะ นี่นะคะไซส์โตแล้วนะคะ แม่พันธุ์น่าจะมีหัวแล้วนะคะ ต้นนี้ก็120 บาท เดี๋ยวมาดูต้นละ150ต้นละ150นะคะ น้องเป็นลูกไม้ทองมาลินนะคะ คู่กับวังสำราญ นี่นะคะ ฟอร์มกอ ต้นน้องจะเอียงๆคุณยายก็เลยผูกไว้เพราะว่า น้องมี2ต้นแต่กระถางน้องน่าจะกระถาง 5.7 อะน้องเล็กก็เลยทำให้ ลำต้นไม่ตรง นี่นะคะ กระถางนี้150ถ้าท่านไหนรับไปก็ไปเปลี่ยนอัพไซส์ให้น้องใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะคะ อยู่ในกระถาง6ต้นนี้9แต้มนะคะ แต่น้องด่างน้อยนะคะ เนี่ยใบใหม่น้องมาก็ด่างขาวเอ้ยแดง เหลืองแล้วนะคะ แต่บางใบก็แค่ติดเหลืองมานะคะนี่ ไซส์โตแล้วนะคะนี่ โตไปน้องก็จะยิ่งเปิดหน้าสวยๆมานะคะ ต้นนี้ก็150 บาทนะคะ9แต้ม แล้วก็ต้นนี้เมืองเกาะเกร็ดนะคะ ด่างเหลือง นี่นะคะ ใบใหม่น้องมาก็เหลือง ต้นนี้ก็150นะคะ อยู่ในกระถาง6นะคะเนี่ย ไซส์โตแล้วนะคะ เป็นแม่พันธุ์ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวมาดู ต้นนี้นะคะ อยู่ในกระถาง6เลกาซี่นะคะ ดู น้องเริ่มสวยสวยมาทุกวันแล้วนะคะ เลกาซี่ นี่นะคะ เลกาซี่ต้นนี้250นะคะ เลกาซี่ ต้นนี้นะคะซันชายเดย์นะคะนี่ใบใหม่น้องมา ป้ายฮาร์ปมาเลยนะคะนี่อยู่ในกระถาง 5.7 นะคะ ซันชายเดย์ต้นนี้350นะคะ สวยมาก แล้วก็มาต้นนี้น่าจะหัวโตแล้วนะคุณยายเลี้ยงนานแล้วเศรษฐีเมืองชนนะคะบอลเหลือง บอลเหลืองแล้วก็ตรงกลางเป็นแดงๆมีเม็ดนะคะเนี่ย ต้นนี้250นะคะ นี่นะคะดูใบเท่ามือคุณยายแล้วนะคะ หลอดใหม่น้องกำลังมานะคะเนี่ย แล้วก็ต้นนี้นะคะดารุมะ นี่นะคะ ดารุมะยังไม่ค่อยมีเห็นส่วนไหนเอามาลงแบ่งเท่าไหร่นะคะหลอดใหม่น้องก็มาแล้ว ดารุมะต้นนี้จะราคาสูงหน่อยนะคะเพราะว่าคุณยายเอฟมาแพงแล้วคุณยายก็เลี้ยงจนโตเป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะต้นนี้500 บาทนะคะดารุมะ ต้นนี้พิษชมพูนะคะนี่ใบใหม่น้องนะคะ เป็นฟอร์มที่สวยมากนะคะพิษชมพูอยู่ในกระถาง 5.7 นะคะ ต้นนี้300 บาทนะคะพิษชมพู เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะคะต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้เหลืองทองนะคะเนี่ย สวยนะคะเป็นลูกไม้ ต้นนี้300 บาทนะคะลูกไม้ หนึ่งเดียวนะคะไม่มีส่วนไหนมีนะคะเพราะน้องเป็นลูกไม้ แล้วก็มาต้นนี้ฟอร์มกอสวยมากนี่นะคะ คุณยายให้ถ่ายให้ดูมีมณีล้อมเพชรหน้าสวยๆด่างฮาร์ปแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เป็นลูกไม้ของคุณยายนะคะเนี่ย ลูกไม้น้องฮาร์ปทุกใบเลยเนี่ย น้องหน้าสวยมากใบโตมากนะคะลูกไม้ต้นนี้ นี่นะคะฟอร์มกอในกระถางนี้มี2ต้นนะคะเอาไปก็ up size 10ให้น้องเลยน้องจะได้เป็นฟอร์มพุ่มนะคะ ต้นนี้300 บาทนะคะสวยมาก รับรองใครได้ ต้น กระถางนี้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ลูกไม้เป็นลูกไม้ที่สวยใบใหญ่ น้องจะมีหลากสีมาก น้องจะป้ายดำป้ายแดง นี่นะคะ แล้วก็มาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องเป็นบอนใบหอกน้องมีชื่อว่าใบเฟิร์นนะคะนี่ น้องด่างเหลืองขึ้นมา2ใบแล้วนะคะ เอาไปอัพไฟ10ให้น้องเลย น้องจะโตไว นี่นะคะ น้องเป็นบอนใบหอกน้องชื่อใบเฟิร์นนะคะ ต้นนี้400 บาทนะคะ นี่นะคะดู อยู่ในกระถาง6นะคะนี่ สวยมาก แล้วก็มาดูต้นสุดท้าย ต้นสุดท้ายเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ใบไทยนะคะ นี่ใบใหม่น้องมาก็ ฮาบครึ่งมาเลย น้องจะออกแบบส้มๆนะคะ อยู่ในกระถาง6นะคะ เอาไปอัพ10เลยค่ะ ต้นนี้250นะคะ ดูไซส์โตมาก นี่นะคะ แพ็คยากด้วยเนี่ย นี่นะคะ ต้นนี้250นะคะ ลูกไม้ โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ มาถ่ายให้ชมประมาณนี้ค่ะ สนใจเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ส่งวันศุกร์นะคะ ขอบคุณลูกค้าและ FC ทุกท่านนะคะ ที่ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณยายด้วยนะคะ จะได้เปิดการมองเห็น จะได้มีคนมาช่วย F บัญชีคุณยายนะคะ คุณยายไม่ได้แบ่งปันมานาน คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อน มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ